ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ ท่านผู้ชมทางช่องของเรา ทุกหมองทุกบอนนะครับ เมื่อนี้แอดมินสีน้ำเอาแนวทางของ อาจารย์สมเกียรตินะครับ อาจารย์สมเกียรติ นะครับ แนวทางของอาจารย์สมเกียรติมาให้พี่น้องท่านผู้ชมได้พิจารณานะครับ อาจารย์สมเกียรติ งวดวันที่สิบหกนะครับเนาะ สิบหกสิงหาคมหกห้านะครับ อาจารย์สมเกียรตินะครับ สำหรับสถิตินะครับสำหรับสถิติของอาจารย์สมเกียรติในงวดที่ผ่านมา ครับงวดที่แล้ว งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม หกห้านะครับ งวดที่ผ่านมานี่บนเพิ่นบ่เข่านะครับเพิ่นไปเข่าล่างนะครับ ให้เด่นล่างหนึ่ง มีแปดหนึ่งและสี่หนึ่งนะครับเข้าเป็นตัวกลับนะครับ เข้าล่าง เลขเพิ่นสองหางนะครับ นี่เป็นสถิติ ในงวด วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถิติเก่านะครับ บัดที่นี่ก็ มาเบิ่งสถิติใหม่นะครับ สถิติใหม่นี่งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกห้านะครับ เด่นวิ่ง นะครับ เราตามเพิ่นนี่นะครับ เด่นวิ่งบนสามนะครับ สามตัว เจ็ดสามสอง ตัดก็จะเป็น สามสอง นะครับ ตัวกัน สามเก้านะครับอันนี้บนนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อนะครับ ชุดนี้กันนะครับ ส่วนล่างนะครับล่างล่าง ล่าง เจ็ดนะครับ จับคู่นะครับ เจ็ดหก กันหนึ่งคู่นะครับ กันเจ็ดเก้า นะครับเป็นแนวทางของอาจารย์สมเกียรติ นะครับ นี้ตัวตัดนะครับ เป็น เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งงวดนี้ เพิ่นเพิ่นมาสามตัวพร้อมนะครับ เพิ่นสิมาสามตัวพร้อมสามตัวนี่มันสิเป็นตัวเด่นของตัวล่างนะครับ เป็นตัวเด่นของข้างล่างเพราะว่า เด่นบนนี่มันสิสามนะครับ เด่นล่างสิเป็นเด่นเจ็ด บ่แน่เพิ่นอาจจะเอา ตัวเด่นเจ็ดนี่ ขึ้นมาเป็นหลักร้อย ของ อ่าสามตัวบนนี่ก็เป็นได้ นะครับ อันนี้ก็บ่ฮู้นะเพิ่นเพิ่นให้มาจังซี่ ก็ต้องลงไปจังซี่นะครับ มาไม่มา แอดมินก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ใช่บ่ใช่บ่มีผู้ใดฮู้นะครับบ่บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิมาตัวใดออกตัวใด อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับให้ท่านรับชมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น นะครับเป็นแนวทางในการ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับบ่มีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใดมาตัวใด ให้ชมเป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ ให้ชมเป็นสถิติเป็นแนวทาง อาจารย์เพิ่นให้มาสิสถิติเก่าเพิ่นก็น่าสนใจอยู่นะครับอาจารย์สมเกียรตินี่ เพิ่นอยู่กับช่องเฮามาโดดแล้วนะครับ อยู่มาหลายปีแล้ว สองสาม ปีแล้วนะครับ เพิ่นก็ให้มาเรื่อยๆนะครับ ถามว่าเขาตลอดบ่ก็มีเขามีหลุดคือกันนะครับอาจารย์เพิ่นก็มีเขามีหลุดคือกัน นี่คืองวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเพิ่นเขาเป็นตัวกลับแต่ว่าตัวเด่นล่างของเพิ่นนี่เป๊ะเลยนะครับ เพิ่นก็มีเขามีหลุด เป็นบางเทื่อ แต่ว่าถามว่า หลุดบ่อยบ่ ปีหนึ่งก็สิหลุดอยู่ประมาณจัก สามสี่ งวดนะครับ แต่ว่าเขาเป็นส่วนหลาย บางเทื่อก็เขาทั้งบนทั้งล่างบางเทื่อก็เลขวิ่ง บางบางเทื่อก็เขาตะบนบางเทื่อก็เขาตะล่าง เป็นเรื่องปกตินะครับบ่มีผู้ใดสิ แม่นได้ทุกงวดนะครับ บ่บ่มีผู้ใดสิเขาได้ทุกงวด แต่ของอาจารย์สมเกียรตินี่เพิ่นสิให้มาตลอด นะครับก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือเพิ่นบ่ยอมให้สัมภาษณ์เพิ่นให้แต่ตัวเลขนะครับ เพิ่นให้แต่ตัวเลขมาก็บ่เป็นหยังนะครับเฮาเอาแต่ตัวเลขก็ได้ นะครับ นี่เป็นงวดของวันที่สิบหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ พี่น้องก็ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเป็นแนวทางนะครับ เด่นวิ่งบนสาม งวดนี้เพิ่นให้สามตัวนะครับ มีเจ็ดสามสองนะครับ <coughs> เอาคือสีไอ ตัดกับทีนี้สามสองนะครับ สามเก้านี่คือตกกันนะครับ เพิ่นว่ากันว่ามาสามสองกันมาสามเก้า ว่าให้สองหางกับแม่น นะครับ เด่นล่างนะครับเด่นล่าง เจ็ดนะครับ เจ็ดหกนะครับตัวกันก็เจ็ดเก้า นี่เท่านี้แหละครับผม เอาพี่น้องจำซื้อคุณไว้นะครับเด้ออาจารย์สมเกียรตินะครับ พี่น้องโซกๆมันๆล่ำๆรวยๆนะครับเด้อ ให้ถูกหวยงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าน้ำกันทุกท่านทุกคนครับ หากว่าพี่น้องชื่นชอบแนวทางของอาจารย์สมเกียรตินะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็กดติดตามไว้นำ นะครับ ครับฝากพี่น้องไว้น้ำนะครับมีเพจแอบอ้างนะครับเด้อว่าเป็นของเฮงรุ่งเรืองนะครับ ผู้ติดตามเจ็ด หมื่นแปดเนี่ย เพจแอบอ้างนะครับไม่ใช่ของเฮงรุ่งเรืองนะครับเขาแอบอ้างเอาโลโก้เอาโปรไฟล์ของเฮงรุ่งเรืองไปทำเป็นของเขานะครับ พี่น้องเห็นเพจนี่อย่าเข้าไปติดตามนะครับเด้อนี่เป็นเพจแอบอ้างนะครับ ไม่ใช่ของเฮงรุ่งเรืองนะครับ ฝากพี่น้องไว้อันนี้โจรโจรนะครับอันนี้โจร มหาโจร นะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์สมเกียรตินะครับพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเด้อ หาเทียเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าพิการติดตามของพี่น้อง สิได้เห็นตลอด กดติดตามเอาไว้ครับโชคๆมันๆล่ำๆรวยๆสุขผู้สุขคนครับผม สวัสดีครับ